สวัสดีค่ะวันนี้ตอนวันที่สองค่ะ พี่แทนย่าค่ะ
นี่เลย
ไม่
อ่ะ อ่ะมาเริ่มยัง
เฮ้ย
มาเท
อันนี้นมค่ะ
เทปริมาณเต็มแก้วเลยป่ะแค่นี้ค่ะ
ขอค่ะ แล้วก็ใส่ค่ะ
ใส่ใน
ไก่อะค่ะ
อ่ะให้พี่ธัญญาตัดเลย ผัดกันเลยอ่ะ
ตรงไหน เดี๋ยวต้องไล่นี่มันก่อนเดี๋ยวแกะมาแล้วหก อืมหอม
อือฮึแล้วก็เท
เทลงในนมเหรอคะ
ค่ะ
หยุด ใช้ช้อนคนพี่กับคนด้วย
ผัดกันคนคนละสิบที
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก
หอมมากลองดมดูสิ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
หอมมากอ่ะ
เสร็จแล้วเข้าไมโครเวฟมาลูก เดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟ
โอเค
อ่าบอกลูกไปเข้าไมโครเวฟค่ะ
ไปเข้าไมโครเวฟค่ะ กี่นาทีอะแม่
สามสิบวิไปลูกไป
หนึ่งสองสามสี่สามสิบใช่ไหม ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
มันจะร้อนนะลูกพอก่อนพอก่อน อืมพอก่อนลูก เดี๋ยวมันจะร้อนหยิบไม่ได้
พอแล้ว
แล้วร้อนร้อนร้อน
ร้อนนะ
ร้อนไหมลูก
อุ่นค่ะอู้อ่ะ
อุ่น ร้อนใช่ไหม
อุ่นอุ่นนิดนึง
อุ้ยร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอา
สองสามสี่ห้า เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ดมหน่อยดิ
ดมดู
หอม ว้าวอยากกินแล้ว <laughs> กินไม่หรอก
อ่า อ่ะคน คนละช่องลูกใส่คนละช่อง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะมันหล่นช่อง ค่อยๆนะ ไข่ปีเลยใช่ปะ อืมมันน้อยไป เงียบมาก เงียบไปมากเวลาทำ พี่ช่วยไหม โอ้ยหก
กลิ่นหอมมากอะค่ะ ทำไมช้อนเขาเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วอะคะ
ตอนแรกเป็นสีอะไรอ่ะ
เหลือง จริงๆโปเตมีอะ
เหรอคะค่ะ
ค่ะ ก็ดูในรูป
อืมอ่ะทำให้เสร็จเลย อย่าให้หยดเลย
มันไม่จำเป็นต้องเหมือนในรูปชัดๆ
ไม่เป็นไรหรอก
วิไลไล ไลแล้ว
ดูก่อน
รูปนะคะนี่รูปอะไร
ตู้เย็น
นะ
ออกมา
จะทำให้มันเป็นวุ้นเด้งๆนะ
โอ้โห
เดี๋ยว
ที่นี่อยากเอา
นี่ไงเหลืออีกตั้งสามช่อง
วิจายาวิจายา
หนูสองช่องใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
นี่ไงมินนี่อีกสองช่องพี่ธัญญาสองช่อง เอียงเองแก้วหนึ่งก็ได้เลย
ได้จะหมดแล้ว
เยอะ อืมอ่ะช่องต่อไป โอเคค่ะช่องต่อไป
นี่
ช่วยเอียงแก้วให้หน่อย
เต็มแล้วค่ะ
อืม
หอมมาก หอมอะไรอ่ะ อุ้ยหอม ใกล้ๆหน่อย ระวัง ระวังมือหน่อย
วางเดี๋ยวหกหมด
เดี๋ยวเสียวเฉยๆแล้วกินตามชิ้นที่ตัวเอง
อืม
ที่ตัวเองทำเหรอหรือ
นะ
เอ้า สวยไหม
ขั้นตอนต่อไปจะเอาไปแช่ตู้เย็น
อร่อยไหม
ขอกินหน่อย
พี่กินด้วยพี่กินด้วยพี่กินด้วย
อ่าระหว่างกินกัน
ยังไม่ใช่
เอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ นี่ถือช้อนให้
อร่อยไหม ได้
ใครก็ได้หมด
ชอบกินลูก
ไม่หรอก เสร็จยัง พูดด้วยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
มา
มินนี่บีบ
ว้าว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 ยาลูกยา
ไม่มินนี่บีบเอง
ดีค่ะลูก
กดเปิดเปิดมาเป็นละลายหมดเลยนะคะ
หนึ่ง สองสาม
โอ้
ว้ายตรงกลางละลายจริงด้วย
กินกันก่อน
อ่ะกินก่อน
เออกินก่อนอืมไม่สำเร็จอันนี้ไม่เป็นไร
ถ้ามันละลายหมดไม่ได้นะ
อันนี้มันเล็กไงพอมันเล็กมันก็
ละลายได้ ไม่ได้อย่าตรงนมสิ แล้วก็มองไม่เห็นหน้า
นี่สองอันนี้ของพี่นะ
อืมเป็นหัวใจอยู่
อร่อยมากค่ะ กิน
โอเค
อืม อืม ไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
พี่ธัญญากินแล้วนู้นหรอ
ดูก่อน
อืมอืม
อืม อร่อยไหมลูก
กินด้วย อร่อย
โอ้ย
ภาษาไทยได้ไหมลูก
อืม
ภาษาไทยแปลว่าอะไร
皆さんこんにちは。บินจังโกดิจิวะ
โอเคหมดแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายมันจะไม่ได้แน่
พอแล้วพอแล้ว ทำไม
อร่อยใช่ไหมเนี่ย
ใครจะยกให้หน่อยกินด้วย
พอแล้วค่ะ
พี่กินด้วย
เชื่อเลยอร่อยจริงด้วยน่าจะใช่
อืม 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 อืม
โอ้ยชิ โอ้
ดูเป็นมืดเลย
ย
อร่อยไหมคะ
โอเค
กินต่อ
อืม
ไม่แย่งอันนี้กันให้หมด
บ๊ายบาย
อุ้ยมีรหัสเข้าอะค่ะ
อร่อยอร่อยจริงๆด้วย ถ้าเป็นวุ้นอร่อยกว่านี้อีกอ่ะ ครั้งหน้าค่ะ